ประการแรกเลยเนี่ยเคล็ดราศีที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นเคล็ดราศีที่อยู่บนกองเงินกองทองครับ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะเป็นชนิดที่ทำจากสัตตโลหะ
อือฮึ
คำว่าสัตตโลหะเนี่ยหมายถึงเป็นองค์ประกอบของโลหะ7ชนิด
ครับ
เพราะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเชื่อว่านะครับ พลังทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากดาว7ดวง เคล็ดต่างๆเนี่ยเขามักจะใช้โลหะเบื้องต้นเนี่ย7อย่างมารวมกันครับ
อืมอืม
นะเงื่อนไขต่อไปก็คือควรจะวัดทิศทางหรือตำแหน่งเนี่ยให้ได้ถูกต้องแม่นยำยิ่งถ้าถูกต้องแม่นยำได้มากเคล็ดนี้ก็จะแสดงผลได้เร็ว
ครับ
นะเหมือนอย่างที่ได้ เรียนให้ทราบไปแล้วว่าภายใน3วันนับจากทำเสร็จ
อืม อือฮึ
มันควรจะแสดงผลแล้ว นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เราให้เคล็ดไปเนี่ยมันเป็นเคล็ดที่กระจายไปทั่วบ้านเพราะอย่างนั้นจุดใดจุดหนึ่งมันต้องสำเร็จอยู่แล้ว
อือฮึ
นะอันนี้เผื่อเหลือเผื่อขาด
อือฮึ
แล้วก็ตำแหน่งที่ว่าเนี่ยที่ว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งนอกจากการวัดที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจะต้องวัดที่จุดศูนย์กลาง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางนี้เนี่ยถ้าเราหาคลาดเคลื่อนทุกอย่างก็จะคลาดเคลื่อน
อือฮึ ครับ
ถ้าเราต้องการที่จะให้เคล็ดนั้นเนี่ย มีพลัง มากขึ้นกว่าปกติกว่าการทำปกติ เราควร ปู รองพื้นนะครับที่จะตั้งด้วยพรมแดงครับ
อือฮึ อือฮึ
จะเป็นเพียงผ้าแดงก็ได้ นะหรือพรมแดงก็ดี
ครับ
ครับวางรองเอาไว้